ถ้าวันใดวันหนึ่งผมพูดไม่ไหวใครจะตัดสินใจแทนผมกลัวลูกๆจะเถียงกันนะว่าจะรักษายังไงจะใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ควรคิดสำหรับตัวผู้ป่วยเองก็ญาติๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรากำลังเผชิญกับภาวะที่เป็นโรคมะเร็งที่มีความหนักหนาสาหัสแล้วก็มีช่วงระยะเวลาการเจ็บป่วยที่ดำเนินมาจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ซึ่งมักจะเป็นช่วงท้ายนะครับแล้วก็เวลาที่มีความสับสนมีความตึงเครียดเกิดขึ้นในครอบครัวคำถามก็คือว่าเราจะยื้อชีวิตหรือเปล่าเราจะใส่ท่อช่วยหายใจไหมจะปั๊มหัวใจหรือเปล่าต้องการให้หมอสู้มากแค่ไหนวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเรื่องสมุดเบาใจนะครับ สมุดเบาใจพูดกันภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือสมุดที่เขียนสั่งเสียล่วงหน้าแต่เป็นการสั่งเสียในเรื่องของการรักษาพยาบาลซึ่งก็คือเอกสารที่เราสามารถที่จะเขียนเจตนาของเราไว้ล่วงหน้าว่าในวาระท้ายของชีวิตถ้าเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับว่าเราอยากจะให้การดูแลรักษาชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนหลายคนได้ยินเรื่องนี้แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ดีนะไม่ควรจะพูดเรื่องนี้ตอนนี้มันเหมือนกับแช่งตัวเองหรือเปล่านะครับทำให้เรารู้สึกว่าเป็นการยอมแพ้ไหมแต่จริงๆหมออยากจะเล่าให้ฟังนะครับมันก็คือการวางแผนอย่างมีสตินะครับเพื่อให้ช่วงเวลาสุดท้ายของเราเนี่ยจากไปอย่างสงบแล้วก็มีศักดิ์ศรีในแบบที่เราต้องการทำไมถึงเรียกสมุดเบาใจก็เพราะว่ามันทำให้เบาใจกันทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ป่วยได้เบาใจว่าความต้องการของตัวเองจะได้รับการเคารพไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการรักษาเราอาจจะไม่ได้ต้องการให้วาระสุดท้ายของเราเนี่ยมีท่อช่วยหายใจสายระโยงระยางนะครับครอบครัวแล้วก็ลูกหลานก็จะได้เบาใจด้วยว่าเขาได้ทำตามเจตนารมณ์ของคนที่เขารักที่สุดนะครับว่าจะให้ยื้อมากแค่ไหนครอบครัวแล้วก็ลูกหลานก็จะได้เบาใจที่สุดนะครับว่าพวกเขาไม่ได้ต้องตกอยู่ในภาวะที่จะต้องตัดสินใจแทนคนที่เขารักที่สุดว่าจะยื้อแค่ไหนจะให้พ่อแม่ทรมานมากน้อยแค่ไหนใจเหล่านี้เนี่ยมันสร้างแผลให้กับลูกหลานทีเดียวนะครับครั้นจะปล่อยก็กลัวว่าจะบาปนะครับครั้นจะไม่ปล่อยก็กลัวว่าพ่อแม่จะทรมานการที่เราสามารถที่จะแสดงเจตนารมณ์ของเราขณะที่เรายังมีสติที่ดีอยู่โดยผ่านการพูดคุยกันในครอบครัวอย่างชัดเจนนะครับก็จะทำให้ลูกหลานเนี่ยไม่ละล้าละลังนะครับในการที่จะดูแลในสมุดเบาใจเนี่ยก็จะต้องมีการระบุข้อมูลต่างๆเพื่อเป็นแนวทางที่จะทำให้คุณหมอที่เป็นคนดูแลเนี่ยได้ทราบนะครับเช่นท่านต้องการที่จะปั๊มหัวใจหรือเปล่าต้องการที่จะใส่ท่อช่วยหายใจไหมจะใช้เครื่องช่วยหายใจหรือเปล่าเราต้องการที่จะใส่สายให้อาหารระโยงระยางแค่ไหนจะใส่ทางจมูกหรือจะเจาะท้องนะครับเราอยากที่จะใช้เวลาสุดท้ายที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลแล้วใครจะเป็นผู้ตัดสินในกรณีที่จำเป็นแทนเราตอนที่เราเนี่ยไม่รู้สึกตัวนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเขียนบอกได้นะครับในมุมมองของอาจารย์ชวลิตซึ่งเป็นหมอมะเร็งที่ดูแลผู้ป่วยมามากกว่า 20 ก็ต้องบอกว่าการที่เราแสดงเจตนาไว้ล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะยิ่งการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็จะทำให้ทีมแพทย์เนี่ยสามารถทำให้เราดูแลคนไข้ได้ ตามความประสงค์ของเขาจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการแสดงความเคารพต่อตัวผู้ป่วยอย่างแท้จริงการพูดคุยเรื่องความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการเตรียมตัวล่วงหน้าไม่ใช่การสิ้นหวังนะครับแต่คือการเตรียมชีวิตอย่างเข้าใจโลกโดยสรุปง่ายๆนะครับการใช้สมุดเบาใจก็คือเครื่องมือที่เราสามารถที่จะออกแบบวาระสุดท้ายของตัวเองได้ว่าเราจะจากไปอย่างสงบช่วยให้คนที่อยู่ข้างหลังเราไม่ต้องเจ็บปวดกับการตัดสินใจที่ยากลำบากแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรหาเวลาคุยกันในครอบครัวตั้งแต่เนิ่นๆในวันที่เรายังมีสติดีอยู่นะครับพูดคุยกันด้วยความรักและก็ความเข้าใจก็จะสามารถที่จะดำเนินชีวิตผ่านช่วงเวลาที่ลำบากนี้ไปได้นะครับถ้าเห็นว่าโพสต์นี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์ต่อให้คนที่คุณรักได้แล้วก็หมอมีคลิปนะครับเรื่องแสงสุดท้ายนะครับเมื่อผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวที่จะเดินทางไกลสามารถค้นหาได้ในลิงก์ที่หมอจะให้ไว้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่มาหาอาจารย์ชวลิตสามารถมาหาได้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สาขารังสีรักษาและมะเร็งวิทยานะครับสำหรับโรงพยาบาลเอกชนก็จะเป็นโรงพยาบาลเมดพาร์คและก็โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ก่อนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook YouTube แล้วก็ TikTok รักษามะเร็งกับอาจารย์ชวลิตสวัสดีครับ